สวัสดีครับท่านผู้ชม เวลานี้ผมอยู่ที่วัดอรุณครับ ท่าเรือวัดอรุณ เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้อยู่ที่ไอคอนสยามครับ และผมก็จะใช้บริการเรือเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทครับ ในราคา สามสิบบาทครับ ส่วนตั๋วในหนึ่งวันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขึ้นลงกี่รอบก็ได้ครับ บรรยากาศคึกคักมากครับ บนเรือก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แดดร่มลมตก นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาขึ้นเรือเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทครับ เพื่อที่จะชมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศสวยๆ ดูพระอาทิตย์ตกดิน เป็นยังไงครับท่านผู้ชม เราจ่ายเงินแค่หลักสิบครับ แต่วิวที่ได้มันหลักล้านครับ สวยสุดๆนะดูเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสิครับ ชั้นล่างของเรือก็แน่นครับ ชั้นบนก็แน่นครับ ถ้าใครมาแล้วอยากจะมาแบบสบายๆ นั่งเรือสบายๆ ชมวิวทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศาต้องมาตอนเที่ยงๆครับ จนเที่ยงๆนี่ชั้นบนนี่จะไม่แน่นขนาดนี้ครับ เราสามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆได้ แต่ต้องทนร้อนหน่อยนะครับบรรยากาศดีมากครับ บนเรืออาจจะโค้งๆสักนิดนึงเพราะว่าเรือช่วงเย็นๆเรือสัญจรไปมาเยอะมากครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นสะพานพุทธ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสะพานพระปกเกล้าครับนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือก็โบกมือทักทายเรือข้างๆครับ เราเห็นนักท่องเที่ยวก็มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย บรรยากาศดีมากครับ สีหน้าของนักท่องเที่ยวหลายๆคนดูผ่อนคลายวันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์ ไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ครับ สวยงามมากๆ ด้านซ้ายก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์ครับ แต่ไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ท่าเรือราชวงศ์เราก็จะสามารถไปเยาวราชได้ ไปไชน่าทาวน์ ไปสำเพ็ง ไปพาหุรัดครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีอาหารอร่อยๆให้เราได้เลือกทานกัน ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวจะกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พอมาถึงช่วงโค้งน้ำตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นตลาดคลองสานครับ เป็นท่าเรือคลองสาน ส่วนตึกเห็นไกลๆนู่นก็เป็นไอคอนสยามที่เราจะลงกันที่ท่านี้ครับ เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวก็เตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมที่จะลงด้วย และก็เตรียมความพร้อมที่จะถ่ายรูปด้วยครับ เพราะบริเวณนี้สวยมากครับ เรือที่เอ่อแล่นผ่านมาก็เป็นเรือสำราญครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคาร River City ครับ ศูนย์รวมงานศิลปะจากทั่วทุกมุมโลกครับ เรามาถึงกันแล้วครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ครับ ไอคอนสยามครับ ไอคอนสยามเป็นอีกสถานที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวหลายๆคน แล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ บนชั้น เจ็ด ของไอคอนสยาม เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ทางห้างจะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์กรุงเทพมหานครในยามค่ำคืน ใครที่ยังไม่เคยขึ้นไปอยากให้ขึ้นไปนะครับ สวยงามสุดๆเลยครับบริเวณลานกิจกรรมหน้าห้าง ประมาณค่ำๆครับจะมีระบำน้ำพุ ในช่วงนั้นก็จะเต็มไปด้วยเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวจากทุกๆที่ครับมารวมอยู่ตรงนี้เลยครับ สวยงามมากๆครับ ประดับประดาไฟไว้สวยมากๆครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก หากใครว่างพอมีเวลาลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูครับ ริมน้ำก็สวยครับ ริมน้ำบรรยากาศดีมากเลย การเดินทางก็สะดวกครับ มีเรือต่อไปยังจุดต่างๆได้สะดวกมากๆเลยครับ ตอนเย็นๆหลังเลิกงานไม่รู้จะไปไหนลองมาที่นี่ดูนะครับ หรือเสาร์อาทิตย์ไม่มีโปรแกรมที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหนก็มาที่นี่ได้นะครับ มาชมบรรยากาศสวยๆ มาล่องเรือเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ